สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเสาร์วันเสาร์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเสาร์บ้านนาเจริญครับตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศการค้าการขายเสาร์นี้ครับ มาเบิ่งของกินของจากของป่าบ้านเฮานะครับเนาะ นี่จะเป็นปลาโขงครับ ปลาโขงเป็นปลาตองกายปลาเพียนะครับเนาะ มีปลากดน้ำเนาะครับ ปลาเอือบก็มีครับผม ปลาเลาะเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายเช้านี้ครับ บรรยากาศก็สิอากาศเย็นๆแน่เนาะครับมื้อนี้อากาศเย็นๆแน่พี่น้องเฮา เริ่มใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วนะครับ
โอ้ยแห้งอ้วน
มีหอย ไปครับเลาะเข้าไปเบิ่งโซนข้างในนำนะครับเนาะ ปลาดุกหน้าก็มีเลยครับ ตัวนี้เป็นปลาหน้าครับ
ปลาหน้าปลาหน้า
ปลาหน้าไอ้แม่ขายถุงจักบาทครับปลาหน้า
ถุงละ70
ถุงละ70 บาทมีแต่ปลาดุกเลยครับ ปลาดุกกำลังงามเลย กบหน้าก็มีครับ ของกินบ้านเฮา ปลาเอือบ
คนหาอยู่
ตัวนี้เขาเอิ้นปลาหยัง ตัวนี้เพิ่นเอิ้นปลาหยังบ่
ตัวนี้เอิ้นปลาคบปลานาง
โอ้ปลาคบปลานาง
ตัวนี้ปลาคบตัวนี้ปลานาง
โอ้
ตัวนี้ปลาเสื่อม
บางคนเขาจะเอิ้นปลาเบี่ยวแม่นบ่ครับ
บ่ฮู้ตัวนี้เคยเอิ้นแต่ปลาคบ
โอ้ปลาคบนะครับ ปลาคบปลาน่ะ ปลาแม่น้ำโขงครับ ใหม่ๆงามๆเลยครับ
150ครับ
ปลาตองใหญ่ก็มี
ถุงละ100เดียวครับ
บ่กินแซ่บด้วยเนาะ
ปลาคบ เริ่มมีแล้วครับเห็ดบดอ่อนๆครับ เริ่มเห็ดบดเริ่มมาแล้วเด้อครับเด้อ ถ้ามีหมอกลงในจังหน่อยก็จะเริ่มมีเห็ดบดนะครับ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งโซนทางในน้ำครับผม นี่ครับพาพี่น้องเลาะขึ้นไปเบิ่งโซนทางเหนือนำนะครับเนาะตลาดเพิ่นจะยาวไปพุ่นนะครับยาวไปฮอดทางพุ่น เดี๋ยวเลาะเบิ่งทางนี้นะครับว่ามีหยังขายแน่เนาะ มื้อนี้ของป่าก็บ่ค่อยหลายนะครับเห็นแต่ปลา ส่วนมากก็มีปลา ปลาหน้าปูหน้าแล้วก็หอยปังบ่ครับ
ปลาจ้า
ตัวนี้หอยหยังครับ
ห้อยกระต่ายจ้ะ
โอ้หอยขี้กระต่าย
เมียน ของแท้
ถุงละจักบาทครับ
ถุงละ50จ้ะ
ถุงละ50 บาท หอยขี้กระต่ายบ้านเฮานะครับ
จ้ะ
ของบ้านเฮาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซนทางเหนือนะครับ ตลาดเพิ่นยาวนะครับยาวไปหอดปูนครับข้างหน้า ช่วงนี้ปลาหลายนะครับ
ซ้ำมีตัวใหญ่
ปลาหน้า ปลาดุกหน้า
ปลา
ถุงจักบาทครับปลาดุกหน้า
50
ถุงละ50 บาท
ถุงละ50
ถุงละ50 บาท
เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละ
โอ้
นี่
นี่ครับ โอ้งามครับ กำลังพอดีครับ
อารมณ์ดีแม่
ปลาลีบ้านเฮาครับ
มาลมตอมนั่นหน่อย
ปลาดุกหน้าครับมีแต่งามๆครับกำลังหลายครับปลาดุกช่วงนี้ มื้อนี้จะเป็นปลาหน้าสไลด์นะครับเนาะ หัวลมกำลังออกครับปลาลงลีหลายๆครับ จะพาพี่น้องเลาะเข้าไปเบิ่งให้มันสุดฟังทางเหนือนะครับว่ามีหยังขายแหน่เนาะ ครับมื้อนี้มีจิโร่นะครับเด้อจิโร่จิโปมมื้อนี้100 ต่อ 100เท่าใดครับมื้อนี้
100 ต่อ 130 บาท
โอ้ลงแล้วเด้อครับจิโปมช่วงมื้อหันนี้100 ต่อ 140อยู่นะครับ
เข้าไป
จิโร่จิโปมมีครับมื้อนี้ตลาดนัดเช้า บ้านนาเจริญนะครับ100 ต่อ 130 บาท เมื่อวานนี้แม่ได้ขายอยู่อันตลาดบ้านเมืองแอบ่
แม่น
โอ้
จะเอาน้ำแม่ไปกินอยู่นี่เนาะมื้อวาน
มาพออีแม่แล้ว แม่นครับ
อือ
อยากเอาจักบังอยู่ไสเมียอยู่ไสเนาะบ้านแซ่บเด้อครับอีแม่
ที่มันเอาพากันไปต้มอยู่เฮือนบ่
ซื้อบังข้าวหลามนะอีแม่เพิ่นก่อนครับเมื่อวานซื้อไปแล้วแซ่บๆครับ
ลาเลือกก่อน เลือกก่อนสิเอาบางใด
40ก็ได้บ่อีแม่บ่ลดให้
ขึ้นไปใบบาทหนึง เอาบ่ใส่ถุงบ่ถือเอารถบ่
จ้างเก็บเป็นถุง
เออถือเอากระถุง
อยากแย่ง หลานยางบ่ได้
ผมเอาสองอันนี่แม่
45 30เป็น
ซื้อไปเมื่อวานครับบังข้าวหลามอีแม่แล้วเฮ็ดแซ่บๆกับข้าวนิ่ม
ชื่อมัน
พอดีหวานหวานหวานพอดีพออีแม่แล้วพอดีเอาแม่
20
ได้บังข้าวหลามแล้วครับ สีสันบรรยากาศการค้าการขายเสาร์นี่ครับ อยู่ตลาดนัดเสาร์บ้านนาเจริญนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า ส่วนมาก จะอยู่ฝั่งพุ่นนะครับที่เป็นปลาหน้าปลาโขงของปลานะครับเนาะ ครับผมได้ ขนมครับได้แต่ของกินเล่น กับเขาว่าท่านใดอยู่ ไปครับพี่น้องเลาะ กับโซนทางเก่านะครับเนาะ ของกินสำเร็จมีนะครับเด้อ มีออมลาบเท่าขัวกุ้ง ลาบปลาตองนะครับ ลาบไก่มีไก่โตผม
แต่จังเลย ฮะยังนี่บ่
โหมีกบหนาฮะ
เป็นบังไฟหาง
กบหนามีเอี่ยนผมนะครับเด้อ
ปิ้งเอาน่ะ
เป็นไงครับพ่อได้ขายป่ะ
ไปแน่จ้ะไปแน่
โอ้คือได้ปลาหน้ามานำ
โอ้ยปลาลงลีได้มันลงวีวีนี่ปัดแน่นอนอยู่เด้
ปลาหน้าถุงจักบาทละเนี่ย
50ค่ะ
ถุงละ50 บาท
50
ปลาหน้ากำลังหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่ปลาก็ล่องล่องได้เดียวนี่
ใครแต่มีผู้มีปลาเบื่อนนั่นแล้ว ปลาหน้ากบหน้ามีเอี่ยนนำครับ
อะไรก็บืนคือกัน
มีเอี่ยนกำลังโตกำลังพอดีกิน
หนาเลยพ่อ
เอาใบสร้างมาในยายสองใบยาย
ไปเลย
อันนั้นมันมอง ตอนเขาไปเล่นน้ำบ้านมันว่า ไอ้บอล
สีสันบรรยากาศการค้าการขายเมื่อนี้ครับ
ไอ้บอลอ้วน
อากาศเย็นๆเนาะครับเมื่อนี้ เป็นเริ่มร่มหนาวแล้วครับปลากำลังลงรีไหลช่วงนี้จะเป็นปลาหน้านะครับส่วนใหญ่ ปลาหน้ากำลังเบือนครับปลากำลังเบือน ข้าวเมามีนะครับมันนี้อยู่ตลาดเช้าน่าเจริญ นี่ข้าวเมา นี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี้ครับ ก็ถือว่าคือคืนแน่จักหน่อยอยู่นะครับเนาะ นี่ตั๊กแตนผม ตั๊กแตนคือตั๊กแตนบ้านเฮาครับตั๊กแตนปะทังกาอยู่ นี่ตั๊กแตน ตั๊กแตน คือกันกับตั๊กแตนบ้านเฮาใช่ไหม ตั๊กแตนคือจังมันได้หลายเนาะปะทังกาเนาะ ตั๊กแตนเหลือง กบหน้ามีนะครับมื้อนี้กบหน้า กบหน้างามๆคือเก่าครับ มื้อนี้กบหน้าเอื้อยขายโลเท่าใดครับเนี่ย
โล180จ้า
โลละ180ครับ กบหน้าใหญ่เราขายกบหน้าประจำนะครับเนาะ สินค้าไก่สำเร็จก็มีนะครับ เป็นโตโตเลยไก่บ้านครับ สวัสดี มีหนังแห้งหนังเข้ม
เครื่องมันน่ะเครื่องบดกาแฟ
มี
5 บาทค่ะ ทุกอย่าง5 บาท
ครับนี่ก็เป็นสีสันการค้าการขายเสาร์วันเสาร์ครับอยู่ที่ตลาดนัดเสาร์บ้านนาเจริญครับ มักปลาเพียใหญ่ตัวนี้ครับ อู้ลาบแซ่บคักเด้อครับเด้อ
70.